สวัสดีครับ ผมสมปองคนขับ พี่สายฟ้านะครับผม ตอนนี้ก็พี่สายฟ้าอยู่ในระหว่างที่กำลังซ่อมแซมอยู่นะฮะ ส่งให้ช่างมือดี ช่างเมทช่างประจำตัวผมนะฮะ ไปทำการรักษากันอยู่ ก็เดี๋ยวในระหว่างเนี้ยที่ยังไม่ได้ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวผมมี วิดีโอคลิปเก่าที่เคยถ่ายไว้สมัยตอนเป็น Little Wing นะครับ แต่ว่าผมลบออกไปในช่องนั้นแหละ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอามาลงใหม่ นะครับ อันนั้นจะไปน้ำหนาวกับภูลมโลนะครับผม ก็เดี๋ยวเอามาลงในระหว่างที่เราซ่อมพี่สายฟ้าก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตอาการ พี่สายฟ้าเรื่อยๆแล้วกัน นะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ไป ไปดูไปซ้อนท้ายผม ไปภูลมโลไปจังหวัดเพชรบูรณ์กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนทริปนี้ก็จะมีพิชิตนะครับผม ซึ่งเขาจะขับรถ Suzuki Jimny ตามไปด้วย ซึ่ง ผมอะ ความแบบ ต้องการที่จะขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว แต่พี่ชิดเขาก็อยากจะลองรถเขา เราก็เลยแบบไปคนละคัน โดยที่ว่าผมก็ขับมอเตอร์ไซค์แล้วพี่ชิดก็ขับรถใหญ่ไป ก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ ก็ เป็นความชอบของส่วนตัวนะครับผม ซึ่งผมมีความมุ่งมั่นจะขับมอเตอร์ไซค์ไปก็คือ ชิดติดตามไปก็โอเคได้ก็ไปด้วยกัน โอเค ไปดูกันครับผมว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับก็เป็นทริปทางไกลอีกหนึ่งครั้งนะครับ งวดนี้ก็จะไปน้ำหนาวกับภูลมโลนะครับ แล้วก็มีผู้ร่วมทางไปด้วยนะครับ คือนุชิต ที่บอกไว้แต่ตอนต้นนะครับ แล้วก็พาอันนี้คือเส้นบนเขาใหญ่นะครับผม เปิดตัวนุชิตหน่อย ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีลลิ่งในการเดินทางนะครับ ก็มาด้วยกันแต่คนละคันนะแต่จุดหมายเดียวกัน ระหว่างทางที่พากันไปนั้นน่ะนุชิตเขามีกล้องเขาอยู่ติดบนรถนะฮะเขาก็ทำการบรรยายไปด้วยนะฮะเรามาฟังกันเขาบรรยายยังไงบ้าง
ระหว่างทางก็รายงานไปด้วยนะฮะ
ที่ระดับความสูงประมาณเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ
ระดับน้ำทะเลด้วย
นุชิตนี่เขาแอบมีความเป็นนักข่าวอยู่นิดๆนะฮะ <laughs> ครับผมก็เดินทางกันไปแล้วเดี๋ยวเราก็ วิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ การไปของเราเนี่ยคือไปเรื่อยๆคือไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะคือค่อยๆไปกันน่าจะ แปดสิบ เก้าสิบ โดยประมาณนะฮะ อันนี้ก็จอดแวะจอดแวะตรง ที่ที่หนึ่งบนเขาใหญ่ละกันนะครับตรงนี้
สวัสดีครับ ครับ สุดยอดครับทริปแรก ที่วิ่งไกล ระยะทางประมาณสี่ร้อยกว่า
<laughs> จริงๆแล้วประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ ไม่ใช่ สี่ร้อย แค่ขาไปนะฮะ
แวะมาเจอกวางนะครับผม แล้วดูเหมือนแบบจะไม่ หนี <laughs> เฮ้ยทำความรู้จักกันหน่อยดิ รับผู้เดินทางมาด้วย
Hi.
What's your name?
My name is Olga.
อะ
Olga.
โอลิก้า
Olga.
โอเคฮะ เห็นเดินอยู่บนเขาใหญ่คนเดียว
มาจากกรุงมอสโก
อ๋อ มอสโกเหรอครับผม
โอ้
เฮ้ย ปากช่องตรงไหนวะ
ปากช่องก็ฝาก
อ้าว ไปส่งเขาหน่อย
ส่งเดี๋ยวไป
ลองถามดู
ฟอร์มปากช่อง อ๋อไป
คนหนึ่งนี่ไทย
เอ่อ
คนหนึ่งนี่
อีปากช่อง
รัสเซีย ใช้ภาษาอังกฤษคุยกัน
Don't have bus station
ก็งงนะครับ โอลิก้างง
งานเข้า หารถบัสไป
พัทยาไม่ได้
อ๋อ จอด
อยู่ท่ารถอยู่ตรงไหนอะฮะ
อ๋อคณะเหรอครับผม
ปั๊มตาดาว
อ๋อ โอเค โอเค
เป็นเป็นรถตู้หรือเป็น อ๋อ อ๋อโอเคครับโอเคโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไป
ถูกทางอ่ะอันนี้
ถึงทางแล้วเคยเคยเคยนั่งอยู่
อ๋อ ไปนั่งอยู่
รู้ก็ไม่บอกเราโธ่
<laughs> โอเค
โอเค
อะไรนะ
you
Olga.
โอลิกาโอโอลิกา
Olga
อันนี้
yeah my name is Chris Chris Chris
ชิด
No, she, she.
Chris nice to meet you
อ่านี่ป้อง
ป้อม
โอเค โอเค บาย
Bye bye.
Thank you very much.
Yeah, welcome, welcome. Okay, welcome.
ครับเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ก็คือผมได้เจอสาวรัสเซียนะครับ ชื่อโอลิก้านะครับ เดินอยู่บนเขาใหญ่อะ แล้วเดินอยู่คนเดียวอ่ะผมก็กลัวจะมีอันตรายนะครับเผื่อจะเจอสัตว์ป่าอย่างช้างป่าเงี้ยก็เลย พาลงมารับลงมากันด้วยนะฮะ วันนี้ผ่านมาแวะข้างทางเห็นน้ำใสๆแล้วนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่บ้านตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีสาหร่ายด้วย โอ้ยน้ำโคตรใสเลย ล้างหน้าได้ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะอะไร เป็นไงพี่เชษ
รู้สึก มันมันเย็นสดชื่น สมัยผมเด็กๆผมก็เคย ปั่นจักรยานไปบ้านกงนะ มันก็จะมีช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยน้ำจะท่วมถนนแล้วน้ำจะใสมีสาหร่ายปลาว่ายใช่ไหม
เอ่อ
จะมีปลาว่าย
ช่วงหน้าฝนอะนะ
อืมจะมีปลาตัวเล็กๆว่ายทวนน้ำใสๆแต่ตอนนี้ก็ไม่มีมาแล้ว
ช่วงหน้าน้ำหลากอ่ะ เฮ้ยมันใสจริงๆนะเว้ย
ไม่ไม่มีจริงๆนะ
<laughs> นี่ข้างทางไงเนี่ยนี่ต้นข้าว
แล้วน้ำไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรด้วยนะครับ
เออ พักช่วงนี้พัก
สามร้อยโล
เหลือที่เหลือ
อืมที่วิ่งมาด้วย
<laughs> วิ่งมาสามเหลืออีกสาม ตอนนี้ก็บ่าย บ่ายโมงแล้ว
บ่ายโมงยี่สิบสี่
ข้าว อุ้ยข้าวเยอะมากเลยอะ สามสิบบาทนะครับแบบว่า
เขี่ยแล้วเขี่ยอีกยังไม่มายุบอ่ะ
อิ่มถึงประมาณน่าจะน่าจะอิ่มถึงประมาณอ่าพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เย็น
เดี๋ยวจะไป มันเยอะ เดี๋ยวจะไป มันเยอะ
แดกกันไร้ร่องรอยเลยนะฮะ ครับผมสองคนกับชิดนะครับขับรถกันมาก็ พูดได้เลยว่าใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยก็ได้นะฮะ ทั้งวันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วแล้วก็เจอบรรยากาศตอนเย็นโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครั้งนั้นบรรยากาศดีมากเลยผมจำได้นะฮะ แล้วก็วิ่งไปบนเขาก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับกับนุชิตนะฮะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ มองไม่เห็น ความร้อนขึ้นนะ
ร้อนขึ้นครับเครื่องเล็กไปหน่อยครับ
ตอนนี้ก็อยู่ เกือบถึงน้ำหนาวแล้วเกือบถึงที่พักแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะเห็นเปล่า
ฮะ
ไม่รู้จะเห็นเปล่า
ถ่ายเลยครับ
เอา <laughs> ถ่ายดูเอาเอาไฟฉายมานี่มา นี่
หมดแล้ว
หมดเลย <laughs> หมดทั้งคนหมดหมดทั้งรถหมดทั้งคนน่ะ เว้ยเนินเมื่อกี้แม่งสูงจริง นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับผมแต่ก็ผ่านมาได้นะครับก็ ไปกันจนถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับแล้วเราก็เข้าไปหาที่กางเต็นท์กัน <laughs> นี่พี่เจ้าหน้าที่
ครับดูตาตาปือเลย
<laughs>
ขับรถมาสิบสามชั่วโมง
มาจากที่ไหนกันแล้วนะครับ
มาจากแปดริ้วครับผม
โอ้โห มาไกลเลยเนาะ เอาไว้ด้วยกันเนาะ เพราะว่ามาด้วยกันบัตร
ครับ ครับผม คนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
วันนี้ ครับเชิญเลยครับ สองกิโลเมตรขับตรงไปอย่างเดียว
โอเคถึงแล้วนะครับผม อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว <laughs> เจอพี่เขา หัวใส่เหมือนกัน
มาจากไหนครับเนี่ย
แปดริ้วครับฉะเชิงเทรา โอเคมาถึงแล้ว เจอน้องๆเขาเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
ดาวเสือดาว ยีราฟแกะดำปัน
น้องมาเข้าค่าย ไม่เกี่ยว
แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา หกโมง
สี่สิบ
หกโมงสี่สิบ เดี๋ยวเข้าไปติดต่อเจ้ามา อ๋อนี่นี่นี่พี่พี่ นี่ครับ
ใช่ไม่ไหว ดูหน้าด้วยดูหนังหน้าด้วย ตาจะหลับแล้ว
ก่อนเลยนุ่นอ่ะ อันนี้แปรงเราก็ยืมเขา ยาสีฟันสบู่ของเขาหมดเลยเอ
อ่านี่เอาไว้ขัดผิวสครับหน้า
ขัด โอ้โหมีแล้วก็เนี่ยมันบอกว่า
อ่า อันนี้เป็นสบู่เหลวนะจาก
ยาสระผม
จากน้ำตกแองการ่านะฮะเป็นส่วนผสม
ไปดีกว่าไหม
นะ ทีนี้เรามีโรแมนติกด้วยนะครับ
อะไรวะ
เรามีเทียนมาด้วย
โอ้โห สองหน่อเนี่ยนะ
เออ กลัวมากกูเดี๋ยวมันมืด เอามาบานในเทียน
เหรอโอ้โห
ใช้ได้ใช้ได้
เรามากันในเดือนตุลานะครับ ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวอ่ะ ก็จะมีทาก ยังมีทากอยู่นะฮะ ตรงที่จุดกลางเต็นท์ที่ผมกางกันอยู่ <laughs> เนี่ยครับ ที่เห็นเนี่ย ก็แต่ก็รอดไม่โดนนะครับ เราไม่ได้แบ่งเลือดให้ทากในวันนั้นนะครับผม
เรามี ลูกเสือชาวบ้านมาด้วยนะ
กับการเดินทางในค่ำคืนแรกนะครับ มา สิบสาม ชั่วโมง ก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสแต่เราขับมากันเรื่อยๆนะครับ แล้ววันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็มีเหตุการณ์สำคัญนะครับ ซึ่งก็เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยของเรานะครับ แล้วพวกผมก็มารู้กันทีหลังนะครับ ในวันกลับแล้วนะฮะ เช้าแล้ว เอ่อ น้ำค้างค่อนข้างเยอะนะครับ ผมกับ นุชิตก็ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นภูค้อนะครับ จะมีหอดู หอส่องส่องสัตว์หรือไงครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า สูงแล้วก็โดดเดี่ยวมากเลยนะฮะ ขึ้นไปแล้วก็รู้สึกแบบว่าหวาดเสียวมากเลย แล้วการนี้เนี่ยทิศชิดชิดไม่ได้ขึ้นนะครับ เพราะว่าชิดบอกว่า <laughs> ชิดไม่ไหวนะฮะ ชิดกลัวความสูง แต่ว่าผมก็ได้ขึ้นไปนะครับ แล้ว บอกได้เลยว่าคุ้มมาก คุ้มค่ามากว่า โอ้โห ถึงจะเสียวแต่ก็ได้วิวที่แบบ
โอเค
สุดแสนประทับใจมาในวันนั้นนะครับ
เดี๋ยว ผมเป็นคนพาขึ้นเอง โคตรเสียวเลย อุ้ย สูง ก็สูงเลย
ข้างล่างสบายดีบ่ <laughs> โอ้ไม่หนาวแต่สั่น ผมจำไม่ได้นะครับว่าอยู่ตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆคือนาน นานจริงๆ เพราะว่าโอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยได้เจอได้บ่อยนะครับผม ธรรมชาติที่เห็นนะสวยงามจริงๆ ช่วยขัดเกลาจิตใจ มีสมาธิ ช่วยให้เราแบบว่าสบายใจขึ้นจากเรื่องราวที่ผ่านมา เรื่องราวเมื่อคืนนี้นะครับ
โอ้โหด้วยเลยวันนี้ กูขาสั่น ข้างล่างนะครับ
ดูครับ <laughs> เอากาแฟขึ้นมากินด้วย โคตร feeling อ่ะ
พระอาทิตย์ขึ้น
โอ้ย
ต้องลอง
ต้องลองต้องลองนะครับ เดี๋ยวต้องขับกลับไปตรงนู้นอีกไหวไหม
ย้อนกำไร
ครับก็ส่งท้ายบทแรกที่น้ำหนาวนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับพี่สายฟ้า ksr พาลุยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเก่านะครับ เอามาให้ดูก่อนระหว่างรอพี่สายฟ้าซ่อมนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ให้กำลังใจกัน เดี๋ยวผมก็จะพาจนกว่าจะร้อยคลิปนะ จะไปที่ไหนมั่งก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ